สวัสดีครับพบกับเฮียตี๋นะครับช่อง AminTV อีกครั้งนะครับวันนี้มาตอบกลับนะครับตัวของ เคยทำคลิปไว้เกี่ยวกับปีกนกนิสสันอัลเมร่า นะครับว่าทำไมเราต้องเปลี่ยนเป็นของแท้ของศูนย์ นะครับตอบกลับทั้ง2คอมเมนต์นี้เลย นะครับก็คือคลิปนี้จริงๆก็ทำไว้ น่าจะเป็นปีแล้วแหละแล้วก็ไม่ค่อยมียอดวิวเท่าไหร่ ก็เลยจะมาตอบกลับขอบคุณที่แวะเข้ามาดูนะจริงๆแวะเข้ามาดูแล้วพิมพ์คอมเมนต์กัน คือถามว่า ตอนนั้นน่ะเฮียที่ไปเปลี่ยนเป็นแค่เปลี่ยนแค่บูทเนี่ย ทำไมถึงมาเล่าประสบการณ์ว่า ทำไมถึงมาแบบนี้เล่าประสบการณ์จริงๆอ่ะ คือถ้าเป็นยี่ห้ออื่นอย่างโตโยต้าอย่างอะไรพวกนี้ คือเขาก็เปลี่ยนบูทกันแหละนะครับเขาก็เปลี่ยนบูทกัน คือเดี๋ยวต้องหาข้อมูลแหละว่าทำไม คือมีความรู้สึกว่าเฮียเปลี่ยนบูทมา2ครั้งแล้วอะ แล้วมันไม่ทน ก็คือกั้นใจเปลี่ยนของศูนย์ไปเลยคือเปลี่ยนของใหม่ไปเลย นะครับก็คือยกปีกไปเลยเนี่ย มันมีความทนทานกว่าแล้วใช้ได้ยาวนานกว่า ก็เลยอยากจะมาแนะนำนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกไปในคลิปแหละว่ามันต่างกันนิดเดียว คือมันต่างกันประมาณสมมุติว่า บูทเนี่ย2อัน บางทีอาจจะต้องเปลี่ยนลูกหมากปีกนกล่าง นะครับเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะทำตัวของไอ้นี้ขึ้นมาในรูปขึ้นมานะครับก็คือถ้าเปลี่ยน ทั้งเซตเลยสมมติ3ตัวเปลี่ยนทั้ง3ตัวก็คือมีบูท2บูทนะครับแล้วก็ลูกหมากปีกนกล่าง ขนาดเฮียไปเปลี่ยนของร้านร้านหนึ่งนะที่เขาทำบูทมาใหม่เลยนะแบบวิจัยมานู่นนี่นั่นเลยนะ เราก็มีความเชื่อมั่นพอสมควรเพราะว่าอย่างที่เขาบอกว่าบูทสีแดงๆดีไหมคือบูทยูริเทน ถามว่าดีไหมช่างป๊อปบอกว่าคือพี่ ผมไม่ค่อยแนะนำให้รถบ้านหรอกเพราะว่า มันกระด้าง แล้วมันมีสิทธิ์ที่ทำให้ปีกนกเดิมที่ไปอัดมาใหม่เนี่ยปีกนกเดิมนะ ฉีกขาดได้เพราะว่าบูทยูริเทนมันแข็ง และมันกระด้างมีหลายเคสมากเลยนะครับแต่ว่าพอดีไม่ได้แคปเก็บไว้ให้ดู เดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะครับจะไปหาข้อมูลแคปเก็บไว้ให้ดู นะครับ คือสมมุติว่าคุณไปรวมค่าแรงกับบูทใหม่เนี่ยประมาณ 3,000 กว่าบาท ข้างละ 1,500 ค่าแรงถอดปีกนกอ่ะไม่ใช่ถูกๆนะ ไม่ได้ถอดกันง่ายๆนี่ นะครับ มันก็สมมติว่าข้างละ 1,500 เพิ่มเงินอีกประมาณ 500-600 ต่อข้าง ประมาณ 4,500 4,500 ถึง 5,000 ก็คือรวมสมมติ เปลี่ยนมาข้างละ 1,500 นะครับ เสร็จแล้วเนี่ย จริงๆมันอาจจะมีค่าแรงข้างละ 1,700 ด้วยซ้ำบางทีประมาณ 3,400 3,500 เพิ่มเงินอีกประมาณ 1,000 กว่าบาท คุณก็ไปเปลี่ยนของศูนย์ซึ่งไปเปลี่ยนด้านนอกก็ได้ช่างป๊อปรถ คุณ search อู่นิสสันข้างนอกก็เยอะแยะไปหมดเลย ประมาณ 4,000 4,500 ถึง 5,000 ใช้ไปเลยยาวๆเพราะว่าช่างป๊อปเขาเคยไปหาบูธมาแล้ว แต่บูธที่เขาไปหามาเนี่ยมันยังสู้บูธศูนย์ไม่ได้ก็คือยกปีกจากศูนย์นะ คือเขาไปหาบูธมาจากบูธไต้หวันบูธอะไรก็แล้วแต่ที่เขาไปหามาเขาบอกว่าไปหามาแล้ว แล้วก็คนที่ทำบูธยูริเทหรือทำบูธพวกนี้ช่างเขาบอกช่างเขาก็รู้จักแต่ว่าเขา เคย test แล้วแล้วมันมีปัญหา เขา test แล้วนี่เฮียก็เลยมาเล่าให้ฟัง คือจะไปเปลี่ยนจะไปลองดูก็ได้ซึ่งเฮียไปลองมาแล้วไง เราไม่ได้โทษเขานะ เราไม่ได้โทษบูธเขานะบูธเขาเนี่ยไปเปลี่ยนกับยี่ห้ออื่นเนี่ยก็โอเคแหละมันก็ดี นะครับแต่พอมาเปลี่ยนกับเราเองเนี่ยเราก็จะมาบอกว่าเอ้ยของแท้ดีกว่า นะครับนั่นเองนะครับคลิปนี้ก็จะมาพูดให้ฟังเฉยๆว่า ของแท้เถอะ ทีเดียวจบนะครับอะไรก็สู้ไม่สู้ของแท้ หม้อน้ำเทียบ ไฟเทียบก็ไม่สู้อะไรของแท้หมด ถูกปะของแท้ที่มาจากศูนย์ หรือ spare part ที่มาจากศูนย์เพราะศูนย์เนี่ยเขามีสเปคตาม ไอ้นี้อยู่แล้วตามที่เขากำหนดอยู่แล้วนะครับวันนี้ก็มาพูดคุยกันเพียงเท่านี้ครับมีอะไรคอมเมนต์กันได้ก็ยิ่งคอมเมนต์ ทุกอย่างมันจะถูกเก็บข้อมูลเอาไว้แล้วคนหลังๆเข้ามาเนี่ยเขาจะได้ข้อมูลไป นะครับโต้แย้งกันได้ครับเห็นต่างกันได้แต่เราจะไม่ทะเลาะกัน นะครับปัจจุบันนี้เฮียเปิดร้านกาแฟที่พหลโยธิน 69/8 นะครับแถวๆสะพานใหม่ เสาร์ที่จะมีข้าวไข่เจียวนะครับ โอเคนะครับสวัสดีครับ